สวัสดีวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันนี้ก็มาดึกหน่อยนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคน เทรดเดอร์ เอฟ ซี และนักลงทุนในหุ้นทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้จะพาไปส่องหุ้นในกลุ่มเดินเรือ ซึ่งกำลังร้อนแรง หุ้นหลายๆตัวในกลุ่มนี้ก็พากันกระดกหัวขึ้น แล้วก็ดูเหมือนว่ากำลังจะเปลี่ยนเทรนด์จากขาลงไปเป็นขาขึ้น หุ้นที่เคยส่องไปแล้วก็จะมี อาร์ ซี แอล หุ้น วี แอล ส่วนในกลุ่มโลจิสติกก็จะมีหุ้น Leo หุ้น Wise หุ้น Triple I พวกนี้ได้นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนวันนี้จะพาไปส่องหุ้น TTA หุ้น TTA ก็เพิ่งจะมีข่าวนะครับ สกิดต่อมหุ้นวันที่ สิบแปด กันยายน ก็คือวันพรุ่งนี้ แต่อินโฟกราฟิกออกวันนี้ ก็เลยเอามาประกอบเป็นคลิปวิดีโอในวันนี้ด้วย TTA หุ้นเรือแล่นฉิว เห็นราคาหุ้นปรับตัวบวกแรงกว่า แปดเปอร์เซ็นต์ ไปแตะที่ระดับสูงสุดที่ หกจุดเจ็ดห้า บาทต่อหุ้น รับอานิสงส์จากดัชนีค่าระวางเรือในวงเล็บ บี ดี ไอ ปรับขึ้นต่อเนื่อง ปิดที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ สูงสุดในรอบกว่า สี่ เดือน ตอกย้ำความเป็นผู้นำธุรกิจบริการขนส่งสินค้าทางเรือระดับท็อป ไฟว์ ของโลก ส่งสัญญาณมาแรงขนาดนี้ปล่อยให้พลาดสายตาไม่ได้แล้วนะครับ อีกข่าวหนึ่งก็เป็นข่าวหุ้นลีโอ ซึ่งทำคลิปไปเมื่อวานนี้ บริษัทโทรีเซนไทยเอเจนซี่จำกัดมหาชน ใช้ชื่อย่อหุ้น TTA บริษัทมีธุรกิจลงทุนโดยการถือหุ้นในบริษัทอื่น ก็คือเป็น Holding Company ด้วยนะครับ โดยลงทุนในธุรกิจหลัก ห้า กลุ่ม ได้แก่กลุ่มธุรกิจขนส่งทางเรือ กลุ่มธุรกิจบริการนอกชายฝั่ง กลุ่มธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อการเกษตร กลุ่มธุรกิจอาหารและเครื่องดื่ม และกลุ่มการลงทุนอื่น สถานที่ตั้งบริษัทอยู่ที่อาคารอรการ ถนนเพลินจิต แขวงลุมพินี เขตปทุมวัน กรุงเทพมหานคร หน้าเว็บไซต์ ทอรีเซน ดอท คอม ก็มีภาพประกอบหน้าเว็บเป็นภาพเรือ Your Trusted Strategic Investment Partner Consistently Delivering Enhanced Stakeholder Experience ธุรกิจก็จะเป็น TTA Group บริษัทโทรีเซนไทยก็จะมีธุรกิจที่เข้าไปดูในคลิปวิดีโออัปเดตล่าสุดเลยนะครับ TTA Strategic Business Portfolio รายได้ที่สำคัญของ TTA Group ก็จะอยู่ที่ Shipping เป็นลำดับแรก รายได้ลำดับที่สองก็จะอยู่ที่ Offshore Service รายได้รองลงมาลำดับที่สามก็จะอยู่ที่กลุ่ม Agrochemical ลำดับที่สี่ก็จะอยู่ที่กลุ่ม Food and Beverage ลำดับสุดท้ายก็จะอยู่ที่ Investment การลงทุนอื่นๆ นอกเหนือจากสี่กลุ่มแรก ในภาพรวมแล้วเราก็จะเห็นว่าผลประกอบการของหุ้น TTA เนี่ยจะดีหรือไม่ดี ก็จะอยู่ที่รายได้หลัก ซึ่งอยู่ในกลุ่มชิปปิ้งการเดินเรือ ที่น่าสนใจก็คือข่าวล่าสุดนี่แหละครับ หุ้นหลายตัวในกลุ่มนี้ ที่พากันผงกหัวขึ้นก็เกิดขึ้นเนื่องจากค่าระวางเรือ บี ดี ไอ ปรับตัวขึ้นมา แต่เดิมต่ำสุดนี่ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย แต่ในปัจจุบันเนี่ยค่า บี ดี ไอ ขึ้นมาถึง หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ ราคาหุ้นที่ตกต่ำมานานก็เริ่มจะขยับตัวสูงขึ้น เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดของหุ้น TTA ข้อมูลผู้ถือหุ้น เป็นข้อมูลล่าสุดเมื่อ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ถือหุ้นทั้งหมด สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบสี่ คน เป็นรายย่อย สองหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบสอง คน ถือว่าเป็นฟรีโฟลต หกสิบห้าจุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ มีผู้ถือหุ้นเยอะนะครับ ผู้ถือหุ้นใหญ่ที่สุด คือนายเฉลิมชัย มหากิจสิริ แต่ว่าใช้ชื่อเป็นภาษาอังกฤษ ถือหุ้น แปดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ รองลงมาเป็นบริษัท Credit Suisse Singapore Branch ถือหุ้น แปดจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ ลำดับสาม บริษัทไทย เอ็น วี ดี อาร์ จำกัด ถือหุ้น แปดเปอร์เซ็นต์ ลำดับ หนึ่ง สอง สาม นี่ถือหุ้นใกล้เคียงกันนะครับ แปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ส่วนลำดับสี่ ลำดับห้า ก็ยังเป็นคนในนามสกุลมหากิจสิริ ลำดับหก เป็นคนนามสกุลอื่นครับ ลำดับเจ็ด ยังมหากิจสิริอยู่ ลำดับเก้า ก็เป็นคนในสกุลมหากิจสิริ ส่วนลำดับที่แปด Southeast Asia ยู เค เข้ามาถือหุ้นด้วย สองจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ลำดับสุดท้ายใน สิบ ลำดับแรกนี่ก็คือบริษัท State Street Europe Limited ถือหุ้น หนึ่งจุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ มีบริษัทเข้ามาถือหุ้นเยอะก็แสดงถึงความมั่นคงทางด้านการเงิน มีค่อนข้างสูง ข้อมูลบริษัทนะครับ ปัจจุบันมีค่า พี อี ห้าจุดสามสี่ พี บี วี ศูนย์จุดสี่สี่ ปันผล สามจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ เอ หกจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ อาร์ โอ อี แปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ดี อี Ratio ศูนย์จุดห้าเจ็ด อี พี เอส ศูนย์จุดสี่หก Beta ศูนย์จุ จุดเจ็ดสอง หุ้นอยู่ในกลุ่มบริการขนส่งและโลจิสติกส์ ดูข้อมูลคร่าวๆ ค่า พี อี ไม่แพงนะครับ ราคาปัจจุบันก็อยู่ต่ำ book ปันผล สามเปอร์เซ็นต์ ก็ถือว่าพอใช้ได้ครับ อาร์ โอ เอ กับ อาร์ โอ อี เกินกว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปก็พอใช้ได้ ดี อี Ratio บริษัทยังมีหนี้แค่ประมาณครึ่งเท่า อี พี เอส ทำได้ดีครับ กำไรต่อหุ้น ศูนย์จุดสี่หก เบต้า ศูนย์จุดเจ็ดสอง นี่แสดงถึงราคาหุ้นมีความผันผวนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับเซ็ต งบการเงินไตรมาสล่าสุดก็ออกมาเรียบร้อยแล้ว ผลประกอบการครับ ย้อนหลังไป ห้า ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด บริษัทมีกำไร สองร้อยสิบ ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง บริษัทมีกำไร ห้าร้อยหกสิบสอง ล้าน มีกำไรเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดจุดแปดแปดเปอร์เซ็นต์ เป็นปีที่เริ่มมีโควิดแพร่ระบาด พอผ่านไปถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม บริษัทขาดทุน หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่ ล้าน แล้วมาฟื้นกลับมีกำไรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีกำไร สามพันแปดร้อยห้าสิบแปด ล้าน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กำไรลดลง มีกำไรเพียง สามพันสองร้อยหกสิบเก้า ล้าน คิดเป็นลดไป สิบห้าจุดสองแปดเปอร์เซ็นต์ โดยไตรมาสที่สามกับไตรมาสที่สี่ ผลประกอบการดาวลงมา รวมทั้งเมื่อขึ้นไตรมาสที่หนึ่งและผ่านไตรมาสที่สองไปแล้ว ผลประกอบการก็ยังดาวลง แต่ก็ดาวลงในลักษณะของการที่บริษัทยังมีกำไร เพียงแต่กำไรลดลง ไตรมาสที่หนึ่งนี่กำไรลดลงไป เจ็ดสิบแปดจุดศูนย์หกเปอร์เซ็นต์ ไตรมาสที่สองซึ่งเพิ่งประกาศงบการเงินไปไม่นาน กำไรลดลงไป สามสิบเก้าจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ราคาหุ้นก็ร่วงลงมานานแล้วนะครับ ราคาหุ้นร่วงลงมาจนทำให้ราคาหุ้นปัจจุบันถูกกว่ามูลค่าจริงไป ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าหุ้นที่แท้จริงอยู่ที่ สิบสามจุดแปดเก้า บาท ราคาหุ้นปัจจุบันก็ถูกกว่าประมาณครึ่งหนึ่งของ สิบสามบาทแปดสิบเก้า สตางค์ ราคาหุ้นปัจจุบันอยู่ที่ หกบาทเจ็ดสิบ สตางค์ กราฟใน Time Frame Quarter ฐานของหุ้นในรอบนี้อยู่ที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ ห่างจากราคาปัจจุบันไป หนึ่ง บาทพอดีเป๊ะเลย แท่งเทียนปัจจุบันปิดด้วยแท่งเทียนสีเขียว หุ้นร่วงลงมาแล้ว เก้า quarter ใน Time Frame Month ราคาหุ้นร่วงลงมาตั้งแต่ในช่วงกลางปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แล้วก็ทิ้งดิ่งลงมาแรงเลยนะครับ ในช่วงปลายปี แล้วก็มาทำราคา sideway อยู่ที่ราคาประมาณ เก้า บาท เมื่อต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็ค่อยๆร่วงลงมาอีกชั้นหนึ่ง มาทำราคา sideway อยู่ประมาณ เจ็ด บาท ลงมาแตะฐานต่ำสุดที่ ห้าบาทเจ็ดสิบ แล้วก็ rebound ขึ้นไปในปัจจุบันไปยืนที่ หกบาทเจ็ดสิบ ใน Time Frame Week จะเห็นว่าหุ้น rebound ขึ้นไป ในช่วงประมาณต้นเดือนสิงหาคม แท่งเทียนใน Time Frame Week นี่ rebound ขึ้นไปในลักษณะ V shape กราฟใน Time Frame Day แท่งเทียนสุดท้ายนี่มี volume เข้าเยอะ ก็เป็นผลจากค่าระวางการเดินเรือเพิ่มขึ้นนั่นเอง ย้อนไปดูเมื่อไตรมาสที่สี่ ประกาศงบการเงินของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประกาศเมื่อ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาหุ้นเปิดที่ แปดบาทห้าสตางค์ แล้วก็ร่วงลงมาที่ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ แล้วก็ลงมาทำราคา sideway อยู่ประมาณ เจ็ดบาทแปดสิบ สตางค์ครับ ถัดมาตรงนี้มีการขึ้นเครื่องหมาย เอ็กซ์ ดี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาก็ไม่ไปไหนมาไหนครับ ก็ยังทำ sideway อยู่ บริเวณ เจ็ดบาทแปดสิบห้า สตางค์ มาหลุด low ก็ตรงนี้แหละครับ ประมาณปลายเดือนเมษายน ราคาร่วงลงมาที่ เจ็ดบาทสามสิบ สตางค์ แล้วราคาก็ค่อยๆปรับตัวลดลง จนถึงการประกาศงบไตรมาสที่หนึ่ง ประกาศเมื่อ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ราคาอยู่ที่ หกบาทเก้าสิบ แล้วก็ร่วงลงมาทำฐานใหม่ ที่ หกบาทหกสิบห้า สตางค์ แต่ก็มีความพยายามที่จะกลับตัวขึ้นไปทำราคาชนแนวต้านที่ เจ็ดบาทสามสิบ แต่ก็ไม่ผ่าน ร่วงกลับลงมา มาหลุดโลที่ หกบาทหกสิบห้า สตางค์ แล้วหลุดลงมาถึง หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ มีการ rebound ขึ้นไปชน หกบาทเก้าสิบ สตางค์อีกครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่ผ่าน แล้วก็มาทำราคาหลุด หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ ร่วงลงมาจนถึง ห้าบาทเจ็ดสิบ ลงมาสัมผัสแค่วันเดียว แล้วก็เด้ง rebound ขึ้นไป วันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการประกาศงบการเงินของไตรมาสที่สอง ราคาหุ้น rebound ขึ้นไป จาก ห้าบาทเจ็ดสิบ สตางค์ผ่านแนวต้าน หกบาทยี่สิบห้า ขึ้นไปได้แล้ว พักตัวอยู่หลายวัน แล้วก็พุ่งขึ้นไปชนแนวต้าน หกบาทหกสิบห้า หกบาทเจ็ดสิบ แต่ก็ยังไม่ผ่าน ถอยกลับลงมาพักตัว อยู่บริเวณแนวรับ หกบาทยี่สิบห้า สตางค์ จนวันสุดท้ายนะครับเมื่อวันศุกร์ขยายภาพใหญ่ขึ้นมาหน่อย ราคาหุ้นเปิดที่หกบาทสามสิบสตางค์พุ่งขึ้นไปผ่านแนวรับเดิมซึ่งปัจจุบันเป็นแนวต้านที่หกบาทหกสิบ หกบาทหกสิบห้า แล้วก็ไปปิดที่ราคาหกบาทเจ็ดสิบ หกบาทหกสิบ กับหกบาทหกสิบห้า กลับกลายมาเป็นแนวรับ สตอรี่ของหุ้น TTA ก็น่าจะมีเรื่องเดียว คือดัชนีค่าระวางเรือ ถีบตัวจากระดับ หนึ่งพัน ขึ้นมาเป็น หนึ่งพันสองร้อย และปัจจุบันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ สูงสุดในรอบกว่า สี่ เดือน ซึ่งทำให้รายได้หลัก คือเรื่องชิปปิ้งเนี่ย มีผลประกอบการดีขึ้น ราคาหุ้นก็ดีดตัวขึ้น เมื่อย้อนกลับมาดูผลประกอบการให้ละเอียดอีกทีหนึ่ง ในไตรมาสสุดท้ายของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย บริษัทขาดทุน หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ ล้าน แต่ขึ้นไตรมาสที่หนึ่งของปี หกหก บริษัทกลับมามีกำไร แต่ถ้าเทียบกับไตรมาสหนึ่งของปี หกห้า กำไรก็ลดน้อยถอยลง แต่ก็ยังดีกว่าไตรมาสที่สี่ของปี หกห้า ส่วนไตรมาสที่สอง บริษัทมีกำไรดีกว่าไตรมาสที่หนึ่ง ในไตรมาสสามนี้ ก็คาดการณ์กันว่าบริษัทจะมีกำไรมากขึ้น ราคาหุ้นในกลุ่มเรือก็พากันขึ้น เมื่อมาดูกราฟหุ้นแล้วเนี่ย ราคาทะลุแนวต้าน ราคาหกบาทหกสิบ หกบาทหกสิบห้า ไปได้แล้ว แนวต้านต่อไปก็อยู่ไม่ไกล ก็ต้องคอยติดตามการทำราคาของหุ้น TTA ในวันพรุ่งนี้ ว่าจะร้อนแรง และทะลุแนวต้านหกบาทเก้าสิบ ไปได้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตาม การวางแผนเทรด การวางแผนการลงทุน ก็ต้องคิดในทางลบไว้ด้วย ถ้าราคาหุ้นจะพักตัว ก็ไม่ควรจะพักลงมาลึก อย่าหลุดหกบาทยี่สิบห้าสตางค์ เพราะถ้าหลุดมันจะดูเป็นการเสียทรง แต่ถ้าหลุดแบบนี้แล้วก็รีบดึงขึ้น ก็ยังพออนุโลมได้ว่า Market Maker ยังทำงานอยู่ ก็ต้องวางแผนกันดีๆนะครับ ถ้ากลับมาดูกราฟใน Time Frame Week ขาลงมาชันๆก็จะอยู่ตรงช่วงนี้ มีความพยายาม rebound ขึ้นไปแต่ก็ไม่สำเร็จ แล้วก็ร่วงลงมาค่อนข้างรุนแรงตรงนี้ มาทำ sideway ตรงนี้ มีความพยายามจะดันขึ้นไปอีก ช่วงนี้ถ้าจำไม่ผิด มีการประกาศปันผล แล้วหุ้นก็ร่วงลงมาแรงๆเลย เนื่องจาก dilution effect จากนั้นก็มี rebound ขึ้นไปได้นิดเดียว แล้วก็หลุด low สิบ บาท ร่วงลงมาจนถึงปัจจุบัน แล้วก็กลับ rebound ขึ้นไปได้ เมื่อเดือนสิงหาคม ช่วงนี้มีข่าวดีในเรื่องของค่าระวางเดินเรือ ก็น่าจะเป็นการกลับตัวได้แล้วนะครับ แต่ก็อย่าเพิ่งวางใจ ถ้าหุ้นทำท่าจะหลุด ห้าบาทเจ็ดสิบ ก็ stop loss ครับ ก็ลองเปรียบเทียบหุ้น TTA กับหุ้นในกลุ่มเดียวกันด้วย ไม่ว่าจะเป็น อาร์ ซี แอล พี เอส แอล พี อาร์ เอ็ม หรือหุ้นตัวเล็กๆอย่าง วี แอล ถ้าจะขึ้นต้องขึ้นทั้งกลุ่ม เพราะว่าได้ประโยชน์จากค่าระวางเรือด้วยกัน ถ้าลงก็ต้องลงหมด ก็เอาการบ้านมาฝากกันนะครับ วันนี้วันอาทิตย์สีแดง พรุ่งนี้วันจันทร์สีเหลือง ตลาดเปิดก็ขอให้เป็นสีเขียว ขอให้ทุกท่านมีความสุขโชคดีร่ำรวย เทรดหุ้นได้กำไร ขอความสวัสดีจงประสบกับทุกท่านนะครับ สวัสดีครับ